สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมผม KPCP นะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็มาต่อกันในคลิปที่สามนะครับสำหรับการต่อวงจรชุด control มอเตอร์นะครับผม โดยใช้ตัว โฟล์สวิตช์ มาตรวจจับน้ำขาดในระบบท่อนะครับผม สำหรับในคลิปนี้เป็นคลิปที่สามก็คือเราจะเพิ่มตัว ลูกลอยไฟฟ้าเข้ามาในระบบนะครับผมถ้าสมมติว่า เพื่อนๆอยากจะเอาไปเติมน้ำเข้าในแท้งนะครับผมแต่เราก็ยังตรวจจับน้ำในเส้นท่อนะครับด้วยโฟล์สวิตช์เหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าเราเพิ่มลูกลอยเข้ามานะครับเพื่อที่เราจะเติมน้ำเข้าในแท้งในลักษณะนี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆรับชมมาตั้งแต่คลิป ที่หนึ่งกับคลิปที่สองต่อเนื่องกันมานะครับสำหรับในการต่อวงจรชุดนี้นะครับ เราก็จะ มาทำการถอดสายนะครับผมมาทำการถอดสายอันนี้ก็คืออผมพาเพื่อนๆต่อเข้าตัว selector switch นะครับผม นะครับ อันนี้นะครับอันนี้ก็คือตัวเส้นจากตัว main breaker นะครับผมเข้ามานะครับมาที่ตัว selector switch เอ็น โอ ขาเข้านะครับผมแล้วก็ เอ็น โอ ขาออกก็จะมีสองเส้นนะครับเราจะถอดเส้น เอ็น โอ ขาออกเส้น นะครับสองเส้นนี้นะครับผมออกนะครับ การเพิ่มลูกลอยไฟฟ้าเข้าไปก็ไม่ยากนะครับผมง่ายๆนะครับ อันนี้ก็คือเผื่อเพื่อนๆอยากจะเอาไป ทำการเติมน้ำเข้าในแท้งนะครับผม นี่นะครับเราถอดสองเส้นนี้ออกนะครับ แล้วเราก็จะเอาสองเส้นนี้นะครับผม นะครับ เดี๋ยวผมทำการปลอกสายเพิ่มนิดนึงนะครับผมเส้นนี้ นี่ผมก็เอาแบบง่ายๆก่อนเลยนะครับจับให้เพื่อนๆดูนะครับผม ถ้าเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับผมอันนี้ก็คือคลิปที่สามแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ไปหารับชมได้นะครับคลิปที่หนึ่งกับคลิปที่สองต่อเนื่องกันมาเลยนะครับผม ในการต่อตัวโฟร์สวิตช์นะครับ อ่านี่นะครับผมอ่าแล้วผมก็จะพันเข้าเส้นที่เราถอดออกมานะครับอันนี้ผมไม่ตัดนะครับผมไม่ขอตัดแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเราไปต่ออ่าจริงๆเราก็ตัดแล้วก็ต่อ สายให้แน่นหนาหน่อยนะครับผมอันนี้ก็คือผมเอาแบบทดสอบให้เพื่อนๆนะครับผม แล้วผมก็ทำการต่อเข้ากันนะครับ อันนี้ก็เอาแบบง่ายๆก่อนนะครับผม อันนี้นะครับสองเส้นที่เราถอดจาก selector switch นะครับ อ่าก็คือลูกลอยไฟฟ้าของเราก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมีด้วยกันสามเส้นนะครับผม อ่ามีด้วยกันสามเส้นอ่าเส้นสีดำก็คือเส้น common นะครับสีฟ้าก็คือ อ่าดูดน้ำ นะครับดูดน้ำเข้าในแทงนะครับผมอ่าเส้นสีเทาก็คือดูดน้ำออกจากแทงนะครับผมอ่าถ้าเราจะดูดน้ำเข้าแทงก็คือเราใช้เส้นสีดำกับเส้นสีฟ้า นะครับแล้วถ้าเราจะดูดน้ำออกจากแทงเราก็จะใช้เส้นสีดำกับเส้นสีเทานะครับผมลักษณะการต่อก็คือ นะครับ หนึ่งเส้นนะครับ เราเอาเส้นไหนก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับผมเส้นที่มาจากลูกลอยไฟฟ้า เราก็มาต่อเข้า selector switch เมื่อกี้ก็คือเราถอดออกไปสองเส้นแต่ว่าเราเอาเส้นลูกลอยไฟฟ้านะครับเส้นใดเส้นหนึ่ง อาจจะเป็นเส้นสีฟ้าก็ได้เส้นสีดำก็ได้อ่ะผมเอาเส้นสีดำเข้าไปนะครับผม อ่ะก็ไปต่อเข้า เอ็น โอ ขาออกนะครับ แทนสองเส้นที่เราถอดออกไปนะครับผม อ่านี้นะครับ เส้นสีดำนะครับผมอ่าแล้วก็เส้นสีฟ้านะครับ อ่าเส้นสีฟ้า อ่าเราก็จะมาต่อพ่วงอ่านะครับต่อพ่วงกันกับเส้นสองเส้นที่เราถอดออกมาตั้งแต่ทีแรกนะครับผม นะครับอ่าผมก็พ่วง อ่าเข้ากันเลยนะครับผม อ่าแล้วก็ ใช้ผ้าเทพันสายไฟพันนิดนึงนะครับผมอ่าป้องกันเราหน่อยนะครับ ผมพันเอาแบบง่ายๆนะครับผม อันนี้ป้องกันเราเฉยๆนะครับอันนี้ใช้แบบชั่วคราวนะครับผม อ่านี่ครับ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับผมอ่าก็ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับในการเพิ่มอ่าตัวลูกลอยไฟฟ้าเข้าไปนะครับสั่งงานชุด control ชุดนี้อีกทีหนึ่งนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมทำการจ้ำไฟเข้ามาแล้วก็มาทำการทดสอบลองดูนะครับผม อ่าครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการจ้ำไฟเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้ผมก็ทำการ on main breaker ขึ้นนะครับผม อ่าแล้วก็ลักษณะการเติมน้ำเข้าแท้งนะครับผมเติมน้ำเข้าแท้งเมื่อผมบิด selector switch นะครับผมบิด selector switch นะครับ อันนี้นะครับผม ถ้าเราผ่านลูกลอยไฟฟ้านะครับผม นะครับถ้าลูกลอยไฟฟ้ายังไม่ทิ่มหัวลงนะครับ ชุด control ของเราก็ยังไม่ทำงานนะครับผมยังไม่ทำงานแต่ถ้าชุดก่อนก็คือถ้าเรายังไม่ได้ต่อลูกลอยไฟฟ้าเมื่อเราเราทำการ on switch นะครับผม on switch ก็คือตัว timer relay ของเราก็จะทำงานเลยนะครับสั่งงานให้ magnetic ทำงานเลยนะครับผมแต่เมื่อเรามาทำการต่อผ่านลูกลอยไฟฟ้าก็ จะเป็นลูกลอยไฟฟ้าตัดต่อวงจรอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่าแล้วถ้าสมมติว่าเราเติมน้ำเข้าในแท้งสมมติว่าน้ำแท้งนะครับ น้ำจากแท้งของเราขาดอยู่นะครับผม น้ำจากแท้งของเราขาดอยู่ก็เติมน้ำเข้าในแท้งนะครับ อ่าหัวมันก็จะทิ่มลงนะครับผม หัวก็จะทิ่มลง อันนี้นะครับ อันนี้ผมบิด selector switch แล้วนะครับผม อ่าแล้วผมตั้งตัว timer relay ไว้ที่สิบห้านะครับผมสิบห้าวินาที อ่าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ อ่านี่นะครับผมพอถึงสิบห้าวินาทีถึงแม้ว่าหัวลูกลอยไฟฟ้าของเราทิ่มลงก็จริงนะครับผมอ่านี่ก็ยังต่อวงจรไฟอยู่นะครับก็ยังจ่ายไฟมาเข้ามาที่ตัว timer อยู่นะครับผมแต่ว่า ถึงสิบห้าวินาทีนะครับผมตัว magnetic ของเราตัดการทำงานนะครับผมเพราะว่าอะไรครับผมเพราะว่าก็คือเปรียบเสมือนว่า น้ำในท่อนะครับผมขาดนะครับผมนะครับน้ำในระบบท่อขาด ก็คือว่าถ้าสมมติว่าเราดูดน้ำนะครับจากบ่อในลักษณะนี้นะครับแต่แล้วบ่อเราแห้ง นะครับบ่อเราแห้งถึงแม้ลูกลอยจะต่อวงจรไฟให้เราอยู่นะครับผมแต่ว่าบ่อเราแห้ง ไม่มีน้ำเข้ามาในระบบมาดันท่อนะครับผมมาดันใบพายตัวนี้นะครับให้ต่อวงจรนะครับก็จะไม่ทำงานนะครับผมก็นะครับข้อดีของตัว สวิตช์ใบพายหรือตัวโฟสวิตช์ก็ เป็นในลักษณะนี้นะครับผมถ้ามีไม่มีน้ำในระบบท่อก็คือจะไม่ต่อวงจรให้ตัวมอเตอร์ปั๊มของเราทำงานนะครับผมแต่ถ้าสมมติว่า มีน้ำในระบบท่อนะครับผมจิ้มลงไปนะครับผมที่สวิตช์ใบพายเปรียบเสมือนว่ามีน้ำไปดันใบพายนะครับผม หลุดนะครับแป๊บหนึ่งนะครับผม ลื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการจิ้มดูนะครับผม ถ้าสมมติว่ามีน้ำใน ระบบท่อนะครับ อ่านี่นะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าได้ยินเสียงอยู่นะครับผม อ่านี่นะครับแล้วถ้าสมมติว่าน้ำเต็มแท้งอ่า น้ำเต็มแท้งอ่าหัว ลูกลอยไฟฟ้าของเราก็จะชี้ขึ้นนะครับผมอันนี้นะครับผมก็จะตัดการทำงานนะครับ อ่าก็จะตัดการทำงานนะครับผม อ่าแล้วถ้าน้ำของเราหมดนะครับผมเราใช้น้ำไป เราใช้น้ำไปนะครับหัวลูกลอยของเราก็จะทิ่มลง อ่านี่นะครับ อ่าตัว timer ของเราก็จะ เริ่มทำงานเหมือนเดิมนะครับผมตรวจเช็คระดับน้ำเหมือนเดิมนะครับ อ่านี่นะครับ อ่าถ้าน้ำขาดอ่าก็เป็นเหมือนเดิมนะครับถ้าไม่มีน้ำในระบบท่อแต่ถ้ามีน้ำในระบบท่อปั๊บ อ่านะครับก็จะต่อวงจร ให้เราเหมือนเดิมปกตินะครับผม อ่าก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับผมสำหรับการ อ่าหลักการทำงานนะครับผม ครับผม KPCP นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผม สำหรับในคลิปต่อไป วงจรชุดนี้ก็คือเราใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับมาเลี้ยงตัว โฟร์สวิตช์ นะครับผมตัว โฟร์สวิตช์ ของเราก็ body นะครับเพื่อนๆสังเกตดูก็คือจะเป็นเหล็กนะครับอันนี้ก็คือเป็น ทองเหลืองแล้วก็เราต่อเข้ากับเหล็กนะครับผม บางครั้งก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้อย่างนี้นะครับ ดังนั้นนะครับในคลิปต่อไปเราจะทำการแปลงไฟจาก สองร้อยยี่สิบ นะครับ มาเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ เอ ซี นะครับผมเพื่อมาสั่งงานให้ตัว โฟร์สวิตช์ ทำงานอีกทีหนึ่งนะครับ ครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาเพื่อนๆพี่ๆไปก่อนนะครับเราค่อยเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม